ครูมาที่นี่ทุกครั้งครูจะได้พลังงานนะคะของแม่ไกอา พลังงานของแม่ธรณี พลังงานของขุนเขา พลังงานของต้นไม้ ของกระแสลมของพระอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆลองทายสิคะครูมิสเดลอยู่ที่ไหน ครูกำลังอยู่ที่บ้านของครูนะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็คืออยู่ที่เขาค้อครูได้มาหลงเสน่ห์อากาศแล้วก็ธรรมชาตินะคะที่เขาค้อซึ่งครูก็ไม่เคยได้ขึ้นมาสัมผัส เพราะว่าในชีวิตในอดีตนี้เรามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินนะคะ เรื่องการทำงานเรื่องการซื้อการขายเรื่องชีวิตนะคะเมื่อครูตื่นรู้แล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่เราจะต้องทำสิ่งแรกในชีวิตนะคะก็คือการเติมพลังเข้าไปข้างในเพื่อที่จะได้สร้างความสุขและปิติสุขนะคะแล้วให้พลังจากข้างในส่งความสุขออกมายังโลกภายนอกนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งหาความสุขที่อยู่ไกลตัวเราเลยค่ะ จริงๆแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเราจะทำอะไร สิ่งเล็กสิ่งน้อยที่เขาอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่นะคือสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้เราได้ใช้ประโยชน์จากเขาแล้วก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ชีวิตที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็เกิดมาใช้ชีวิต อันนี้คือการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องนะคะครูมิสเดลอะเมื่อได้ค้นพบตรงนี้แล้วเนี่ยครูมิสเดลได้ slow down ช้านะคะกับการวิ่งไล่ล่าความสำเร็จ ช้ากับการวิ่งไล่ล่าเงินค่ะ เพราะว่าชีวิตในอดีตของครูมิสเดลเนี่ยครูมิสเดลให้สมองพาครูมิสเดลวิ่งไล่ล่าความสำเร็จ วิ่งไล่ล่าเงิน แต่ตอนนี้ครูมิสเดลกำลังจูนกับจักรวาลตลอดเวลานะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรเราเนี่ยทำงานร่วมกับจักรวาลนะคะ หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือมีความสุขค่ะ เพื่อที่จะยกระดับอารมณ์แล้วก็ไวเบชั่นของเราให้สูง สิ่งที่เหลือเราต้องการที่จะประสบการณ์มัน เราต้องการมีมันเพื่อเราจะได้หาประสบการณ์นะคะ อย่างเช่นเงิน อย่างเช่นความสัมพันธ์ อย่างเช่น ทรัพย์สินต่างๆ ที่เราต้องการนะคะ เราสามารถที่จะสั่งจักรวาลได้เลย เราสามารถจะ manifest ได้เลย เราสามารถที่จะแจ้งเจตจำนงให้จักรวาลได้เลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จักรวาลต้องการให้เราทำก็คือหลั่นล้ามีความสุขอยู่ในไวเบชั่นที่สูง เพราะว่าเมื่อเรามีสิ่งนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรที่เราแจ้งเจตจำนงหรือส่งความปรารถนาไปให้จักรวาล มันอยู่ตรงหน้าเราหรือมันอยู่ในชีวิตเราเรียบร้อยแล้วค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะไปทัวร์สถานที่สวยๆทั่วเขาค้อนะคะ แล้วครูก็จะเก็บวิดีโอสวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ แล้วพบกันอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ